สบายดีพี่น้องพ้อกันอีกแล้วครับคือเก่าเหมือนเดิม
สวัสดีค่ะ
<laughs>
สามมัดห้าสิบนะครับ
ไม่หยัง
ปลอดสารครับหน่อไม้ปลูกเองครับผม
อืม
ปลูกเองครับปลอดสาร เอาพ่อยุทธมันบ่เนี่ย
ครับ
สามารถเป็นบ้านเพียง
<laughs> แม่น เอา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  คุณได้เท่าอวบๆพุ่นไหม
ฮะเส
ทางไหนแล้วพุ่น
เป็นที่สำคัญนั่นล่ะ
คือกันนะครับเก็บมาพร้อมกันอยู่เศร้านี่
ที่ ของเจ้าของปลูกเองบ่
แม่นครับเขาเจ้าของปลูกเองครับพ่อ สดใหม่จากสวนปลอดสาร
แม่นจะเท่ารุ่นนี้แหละ
เก็บมาใหม่ๆจ้าเฮ็ดไว้อยากได้อวบๆแล้วบ่ซื้อมาเขา
เอออันเดียวกันแหละครับเจ้าจับอยู่นั่นน่ะ
เดียวกันครับมาจากสวนเดียวกัน
จ้า
หน่อยไงร่วมได้ครับ
อ๋อคือฮ้อนคือจังเฮาบ่เคยอยู่อั่นนั่นเด้ลงรถ
เก็บตำร้อยบอกว่าค่ะ
เนี่ยเพิ่งมาไก่ มาแต่บนเรือนู่นครับเนี่ย
<laughs>
ไอ้ นอใหญ่ ไอ้นอใหญ่ที่ถูกโลละหก ซ่อนถุงให้แน่
เอามอไซค์มา
มอไซค์มา
นี่เหรอโลห้าสิบบาท เสร็จแล้วไปใส่ต่อไป
นี่นะพักเด็กนี่นะเขาเป็นลวกกินลูก
เต้านี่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 
เอาที่ละเท่าจัก ครึ่งโล
ครึ่งโลหรือโลนึง เออเอา
ครึ่ง
เอาหยุมจากเส้นมึง
เป็นไปแล้ว คือเส้นใหญ่แหละ <laughs> นุ่มจักเส้น
เป็นเส้นละโลเหรอ
เป็นสิโลอยู่เด้อ
เออไปโลดโลก็สิเป็นหยังไงนี่ ก็บ่ละ อืม อย่าเค็มเด้อ เค็มบ่
เอ้ยเพิ่นบันไปซื้ออยู่ตลาด
ซื้อมื้อนั้นกินก็บ่ได้
เจ้าซื้ออยู่ตลาดเกษตรสารคาม น้ำหมูนี่รับประกันเลยได้ค่ะทุกอย่างไม่เค็ม
อุ้ยไข่มัน
เลือกได้จ้าเลือกได้สั่งได้เด้อค่ะตัวนี้กุ้งหัวไข่หัวแก้วเด้อค่ะเด้อ
ปู
หัวกินได้จ้าปูมาตัวแม่เด้อค่ะเด้อ
เรามีแค่กันแค่สามคน
รอด ปลักไฟอีหยังนี่ เขาลอดเปียไป เลือกได้จ้ามาใหม่ๆสดๆเลยค่ะรับประกันความสดเลย เป็นหกสี่ห้าค่ะ ไปเลยก็ค่ะหรือว่าฝากไป
ฝากน้ำเพิ่นไว้ก็ได้
ฝากฝากไปก็ได้ค่ะว่าแต่อย่าลืมเด้อ
<laughs> ค่ะเอาไปกันต่อเฮาบัดนี้ ฝากร้านค้าไปนี่ก่อน น่ะ แต่อันเก่าก็บ่ทันได้กินหมดอยู่
อ่อนดีจ้ะ หาถุงร้อยบ่ได้กินเลย หาถุงร้อยรับเพิ่นมาแล้วมั้งจ้ะ
<laughs>
ฮะ นั่งก็ นอนนอนนี่จะนอนนี่จ้ะ อ่อนหลายก็บ่เสียบหรอก
เยอะจ้า
ต้องเอา
เออเออตกใจหมดบัดทีนี้ จ้า ขายหยังแม่
นั่นคันว่า เอฟ ซี เมาเด้อเขา
เมาได้ล้อแล้วหมดแล้วนั่นน่ะ ฮะ โอ้ตาย เอ๊ะ
ก็มา แม่แล้วหัวก็มา
ก็มา
อย่ามาเพียไป
เอามาเบิ่งดู จ้าหวัดดีจ้า มื้อนี้อั่นมาตั้งห้าน งานนั่นบ้านท่านสสสุทินไหม มื้ออื่นกลางเว้นจ้า เอ้ายังคือยังไป ถ้าบ่ไหวดอก เดี๋ยวยางรอก่อน <laughs> ปาด อุ้ย ใครเตรียมเลยป่ะเนี่ย ยอดไปย้อน เดี๋ยวยัง เลาะมาแก่ทางนี้กัน
ว่าสิเมาเพิ่น
แล้วว่าบ่มีเสียงยิงมาแจกแต่แล้วว่า
บอกว่าซื้อก็ขายปลาล้วยอยู่
ยังว่า
เนาะแม่ สวยแต่
ฉันร้อนฉันร้อนฉันอยู่บ่ได้
เดี๋ยวยิงเพิ่นก็ขายคือกันแน่ มาห้วยเจอให้ยายกิน
หืม มันก็มาลง กินบ่ไหวดอกสองยาย ปาดปลานี่เพิ่นแม่ ไปได้มาได้มาได้มาคักมาเนี่ยเถอะ
จะไปขายปลาย้อนขายปลาขาวงาม
ว่าให้ไปรอนั่นเสียแล้วให้ไปนั่นเสียเขาไปเสีย
หือสิไปเป็นอีหยัง
ไปเป็นแม่พญา
ปาดแม่พญา
ใครผู้ใดตีพันหางมา
ตัวฮอดแม่พญาปานนี้เห็นได้
โอ้ยมันจะบ้องดีจะบ้องไปเสีย
<laughs> มีแนวเอาเว้ย
โอ้ยอยู่ให้มันนี่น้อง
โอ้ยเนาะ
ถ้าเป็นแม่พญา
สิซื้อปลาขาวงามแห่งบ่ขายจะไปหยังอยู่
อืม ยังว่าเปิดเปิดขายสักกันไม่ทา
ขายสักเกิน
ขายสักกันจังว่ากัน เออขายก่อนเนี่ย
แม่นี่ยังคือเป็นโฆษณาน่ะแม่
โฆษณาโทรศัพท์ดีอันอันอัน
เป็นมันมีหมาดก็ได้เป็นแม่ค้าปลา
เออ
นั่นคือ ปลาทูมันแล้วก็
เร็ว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 ขายขาย
เอาเจ้าเจ้าเอาเจ้าเอาเจ้าเลย
เออ
บ่กิน ไปซื้อลาบเป็ด
เอาไว้หันก็โทรศัพท์มาน่ะ
เอาปลาตะเพียนบ่ได้เอาปลานั่นเอาปลาตะเพียนออกมาบ้าน
เออ สมองคนมันอะไรเนี่ยบ่จิตกับจิตกับใจเอาเทิงเททีมมาที่นี่พี่น้องไป
อะไรเนี่ยตีเอาจักบาทซะ เอาปลาเขางามตัวใหญ่ๆนั่นน่ะ
แจกรถแม่แจกเลย
อืม ปลาย้อนมาลูก
เราสิซื้อเยอะดอกเราซื้อรุ่นไหนเราเอารุ่นน่ะน่ะ ตัวใหญ่
ขายให้แม่แล้วก่อน
ขายให้ก่อน
ตามสองมือตามสองมือนี่สองสามสอง
เอามันคั่วไปเดี๋ยวดิ
อืม
บ่ควงมีควงมี
มันตัวใหญ่บ่นั่นเดี๋ยว
<laughs>
ไปไงไปไงสองตัวลูก
สองตัวโล
คือลาบเป็ดแล้ว
เอาเร็วเร็วเร็วพี่น้องหุ่มเร็วเร็วขายให้ทัน
เอาตัวคั่วแล้วแล้วก็จิคันคั่วข่อยเมีย โอ้ยตัวน้อยแต่น้องนึกว่ามันตัวใหญ่เนาะ
นั่น เอาไปยังไม่เอาไปหนึ่งจี
อันเอาไปแดดเดียวสักก่อน
เออ
แดดเดียวสักก่อนจะเอามาใส่หม้อทอดในน้ำมัน
จ้า
จักบาท อ่ะ I'm sorry I'm I'm sorry
เอาหลีกทางไปเนี่ย น่า <laughs>
โอ้โหเธอ เรื่องไปย้อนเลย
เออ
เอาไม่ตังอ่ะ ขอบคุณครับ
เร็วเร็วขายเร็วเร็วขายเร็วเร็วมาหมดแต่ยิ้มอยู่หัน
ปลาย้อนนั่นพวกเด้อแม่ เอาที่บาทแล้ว เธองามมากครับคุณพ่อบ่งามบ่เงิน
อืม
ใช่ใช่ครับ
จังสั้นล่ะนักร้องได้นี่เสียงดีขึ้นยังนี่
นี่เถอะเนาะ ให้ขายจังได๋ล่ะแม่น่ะ พอกันขีดสิบเท่ากันว่าใครแพง
ขีดละสิบ
ขีดสิบบาทว่าใครแพงอยู่ล่ะ
อืม
นี่สิบโลนี่ ขีดละสิบเท่านั้นล่ะว่าบ่แพงดอกเนาะ งามสิบโลสิบโลสิบโลครับ
อืม
สิบโลครับทำไมมันไม่เห็นมา ขีดละสิบบาทเท่านั้นบ่ใครแพงเลยเลยเลยเอาถุงมือถุงมือเลี้ยงเลย ถุงมือเลี้ยงเลยเสียท้ายคลิปเลย ไปท้ายคลิปเจ้าไปเขาบอก
เจ้าเจ้าอย่างเขาเจ้าเจ้าใครเอาไปพอแล้วก่อน
เอาปลาไปปิ้ง ปลาย้อนมาแตาซี่เฮือเลี้ยงล่ะแม่ ปลาเลี้ยงนะ แจกตัว
อืม
เอาในเครื่องพันยังไงเขาเผาเครื่อง
หยิบให้เล่าโลด
นี่นี่ที่ไหนไม่งามให้ดีดี
อืม
ไม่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  ปลาเขาขายจังไงจ้ะ ขีดสิบบาทละขีดสิบบาทละตัวหาตัวละสิบบาท
อืม
เอาตัวตัวสิบบาทเอาไปละ ตัวสิบบาท
เอาคลิปนี้ไว้สักนิดก่อนพี่น้องพอกันไหมคลิปหน้ายิ้มสวยๆยิ้มยิ้มสวยๆยิ้มสวยๆยิ้ม
ให้ลองเขาจะเพชรเนี่ย
เอาเอาลองแล้วอยากลองให้ลองลอง
สวยๆ เอาลองลองเอา ปิดท้าย
เด็กตา ดำดำโอ้โหก่อนบ่ยอดก่อนก่อนเอฟซี
บ่บ่ต้องมาเบา เหมือนเวลาแล้วเนี่ยลอง
เด็กตา ดำดำกอดวุฒิมสามจบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พ่อ กับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮัก ได้มีที่พึ่งที่พัก
ป้าดจะเสียงม่วน
มีชีวิตดีกว่านี้
เอาคลิปนี้ไปสักนิดก่อนพี่น้องพอกันไหมคลิปหน้าครับคลิปนี้ซ้ำบายดี
แม่ร้องเพลงแล้วเอาไปพี่